นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยรักษาการในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายปรีชาศรีน้อยผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมกันเป็นประธานในการปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้งแปดบานตามมติคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลเนื่องจากพบว่าขณะนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลแม่น้ำสาขาต่างๆรวมทั้งน้ำในแม่น้ำโขงต่ำกว่าปีที่แล้วนอกจากนี้น้ำบริเวณเหนือเขื่อนปากมูลแห้งขอดทำให้มองเห็นโขดหินเกาะแก่งในแม่น้ำมูลอย่างชัดเจนการปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลจะส่งผลทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลและแม่น้ำสาขาต่างๆเพิ่มสูงขึ้นมีน้ำเพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคไปจนถึงเดือนเมษายน นายวันชัยสุทธิวรชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าการปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลในครั้งนี้จะรักษาระดับน้ำไว้ที่หนึ่งร้อยหกเมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางและจะปิดประตูระบายน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลายทั้งนี้การเปิดหรือปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลนั้นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลจะร่วมกันพิจารณาจากสภาพความเป็นจริงของธรรมชาติ korakot phumee สวทอุบลราชธานีสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองรายงาน